ประเทศลือมันห่งสวยดังขึ้นอีกประเทศลือมันไม่พัฒนาเออกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงเงใเคยตรวจสอบหรือยังอ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลือมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันอูวจะแชรรัฐบาลลืือนายกประเทศลืมมันเร็ว ขอให้นายกลื้อตายสาธุนี่อ้วด่านายกลือ้อยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศลื้อเป็นประเทศกะเทยมันไม่กะเทยประเทศลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วหลอกว่าเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะ อ่ามใช้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกันอหรือมาว่าจีนกูว่าเจ้าการลฟาดหน้าหรือทุเรียน่ะ y ยู k n น w ประเทศอุ้มีมังกรไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดบ้านหรือไม่อร่อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึนมาไปทวงนายกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนามไม่ดีต่อใครโดยเฉพาะจีนเพราะส่วนตัวกูชอบกินขนมจีน